สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมดรสนรักษ์พันธุมจากบริษัท เอส พี ซับเพิ่มพูนกรุ๊ปจำกัดครับวันนี้ผมมาที่ นาของเกษตรกรที่ใช้สารปรับปรุงดินเรือนคู่นะครับเพื่อติดตามผลที่เกิดขึ้นจากการนำสารปรับปรุงดินเรือนคู่มาใช้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันที่นาของเกษตรกรครับ ท่านผู้ชมครับผมกำลังมาที่นาของเกษตรกรนะครับที่ นำสารปรับปรุงดินเรือนคู่มาใช้นะครับวันนี้นะครับเกษตรกรไปรับ ผมมาจากบ้านเลยนะครับเพื่อที่จะมา ดูว่าข้าวมันแตกต่างมันสวยงามอย่างไรแล้วเราไปตามดูกันครับ
สวัสดีครับคุณยุทธช่วยหัน อยู่บ้านสว่างครับบนดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อยู่ ครับผมคุณพี่นำ สารปรับปรุงดินเรือนคู่มาใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วันที่สิบห้า กันยายน
แล้วใช้กับข้าวนี่คือข้าวพันธุ์อะไรครับ
พันเชี่ยวงู
แล้วก่อนใช้มันเป็นยังไงบ้างครับก่อน
ก่อนที่จะใช้มันเป็นออกใจเหลืองๆต้นข้าวเหลือง
ครับมันเหลือง ครับข้าวข้าวแปลงนี้ใช่ไหมครับแปลงนี้ทั้งหมด
ครับ ทั้งหมดนี่ครับ
อ๋อใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
พี วี ซี ครับครับทั้งหมดเลยครับ
อืม
พอมาก็โอเคเลยครับตอนที่บอท่านใส่นี่มันอยากออกเป็นบ่งามเนี่ยเป็นคือจังไดล่ะ
อืม
ผมเลยว่าโอ้ยปุ๋ยเมื่อวานจะเฮ้ยวะ บัดแฟนก็บอกว่าไปสิไปซื้อปุ๋ยนั่นเนาะก็เลยว่าไปเอาน้ำไม้ผ้านี่แก้ไขให้สามสามถุง
ครับ
มันบอกว่าไรละถุงสิไรละ
อันนี้อันนี้อันนี้ทั้งหมดจักไรครับ
สามไรครับสามไร
สามไรใส่ไปจักกระสอบครับ
สามสอบครับ
อ่าไรละกระสอบเนาะ
ครับ
ครับว่าถือบ่ครับเพราะว่าหนึ่งไรต่อกระสอบกระสอบละยี่สิบห้ากิโลเอง
ถือถือครับถือ
เนาะเพราะปกติถ้าเป็นใส่ปุ๋ยเคมีสิใส่ไรละจักกระสอบ
ครับ ปุ๋ยซีมีดิ
ครับ
ถุงนึงแต่ว่ามันแพงไงแล้วถุง
อืมมันแพงกว่า
ถุงนึง ครับ
ทั้งหมดสามไรไรละกระสอบ
ไรละสามร้อย อืม
ก็สามกระสอบเองเนาะ
ครับผมสามกระสอบครับ
อืมแล้วผลผลิตลักษณะของเขามันเป็นยังไงครับ
ออกห่วงดีครับ แล้วผมเลยอยากให้มาเบิ่งกันละผมเป็น
นี่เนาะ
<laughs> ครับออกห่วงดีครับ
อืม
ครับออกห่วงดีคนล่ะเขางามจะเห็นบ่ โอ้จุนวัว <laughs> นี่นะครับเขางามอยู่ บอกผมผมไม่อยากให้ทายไปมันเป็นผมทายบ่จริงมาไหนเนาะ
ครับ
ทางมาเลยนี่แหละมาให้มาเบิ่งเอาเองเลยครับตาซะ
อืม ต้น มันมันได้แตกกอดีบ่ครับถือว่าแตกกอดีบ่
แต่กอดีครับแต่กอดี
อืมแตกกอดีอยู่เนาะ
ครับแต่กอดีครับ
เราห่วงมันเป็นยังไงครับห่วงถือว่าถ้าเทียบกับทั่วไป
มันก็ไข่อยู่นี่แหละครับมันก็ดีครับดีดีถือว่าดีจอง เบิ่งเบิ่งผมผลิตปีนี้กันเนาะเดี๋ยวไผ่ผมไปตากไปยังกันเนาะ
ครับ
ไปตากไปยังใส่ถุงให้ถุงจังสีอย่างเลยครับบัดนี้
มันมันมันเป็นโรคบ่ครับมีมีโรคมีหยังบ่
บ่บ่มีโรคครับบ่มี
อืมบ่มีโรค
ครับ
ห่วงห่วงก็ออกดี
ออกดีครับ นี่แหละครับ โอ้ใช่อยู่ตอนนั้นน้ำท่วม ท่วมจะหมดที่หน้าขึ้นฮอดอยู่ขึ้นบ่นั่น
อืม
คนคนน้ำน้ำแจเขาก็บกขึ้นมาหน้าผมเสียเสียไหลเขาเสีย
โอ้แสดงว่าน้ำท่วมหลาย
ท่วมไหลครับ
มั่นใจไหมครับ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินเรือนคู่แล้วเอามาใช้แล้วนี่ ยังไงบ้างครับ
มั่นใจครับมั่นใจครับครับมั่นใจ
อืม
ครับผมไม่เคยเห็นเขาง่ามาดีอย่างเดียว มาทุกปีทุกอย่างก็ใส่ปุ๋ยอันหยังก็เขาเอิ้นใช้มีที่หยังเขาแบบสิบหกสิบแปดยังไปแต่ละครับแบบ
ต้อง อ่า
วันทีเดียวเลยบ่มีปุ๋ยยังแก้มเลยนี่
อืมบ่ได้บ่บ่บ่ได้ใส่เคมีแม่นบ่ครับ
ไม่มีปุ๋ย บ่มีหยังเลยครับบ่มีหยังเลยมีปรุงนี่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 เลี้ยนคู่นี่
อืม เนี่ย ใส่ไปแค่สามถุงถุงละไร
ครับสามถุงเทิงแตกกอเทิงนี่นะห่วงน้ำนี่ครับนี่แหละจังซี่แหละครับที่ผมมาเห็นไว้นี่นี่แหละครับ
อืม
ตอนแตกกอตอนนี้ไปผมท่านในบ้านเนาะตอนมันกันน้ำท่วมน้ำเขาน้อยเขาเรื่องกินบาทนี่ก็เลยมาวันช่วงนี้ครับมันก็ทันได้ออกนั่นดอกผมวันตอนผมวัน
อืม อืม
ช่วงผมวันเดือนนั้นเนาะกันยาคือยังนี่นะเนาะมันบ่ทันตั้งทองเนาะ
ครับ
นั่นแหละครับบ่ทันตั้งทอง มาว่าบาทมาออกมาเบิ่งโอ้โอเคต่อวันทีเดียวไม่เนาะจบเลยไหม
บ้านเทีเดียวเลย
จบสุดเลย
<laughs>
จบทึ่งแตกกอทึ่งห่วงทึ่งรับล่วงกันแหละครับ
อืม
ว่ามันย่องว่ามันผมบอกนั่นนี่มันมีความจริงครับ
ครับ
ครับอีหลีครับเพิ่นผมว่านั่นดอก
อันเกินห้าผู้ใดสนใจอยากใส่พี่ยศอ่าฝากเบอร์โทรไว้นะครับให้เพิ่นโทรหาพี่ยศครับ
ศูนย์แปดสามแปดห้าเจ็ดหกห้าห้าห้า
ครับ